บทบาทของแกนนำสองขั้วการเมืองในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาที่ประกาศจับมือสลายสีเสื้อและหันหน้าเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งตามแผนสร้างความปรองดองถือเป็นความสำเร็จก้าวแรกหลังภารกิจนี้เข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติในช่วงที่ผ่านมา โดยอดีตประธานนปชจังหวัดนครราชสีมาเปิดใจกับทีมข่าวว่าเมื่อสถานการณ์มาถึงจุดที่มีคนกลางเข้ามายุติความขัดแย้งก็ควรใช้โอกาสนี้เริ่มต้นซึ่งในฐานะอดีตแกนนำจะเน้นสร้างความเข้าใจกับคนคุ้นเคยที่ร่วมต่อสู้ทางการเมืองและพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่หากสามารถทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้
ระยะเวลาที่ทอดยาวออกไป จะทำให้ความคิดความอ่านของทั้งสองฝ่ายสามารถที่จะ รู้จักปรับรู้จักลด ลงมา
สอดคล้องกับอดีตประธานกปปส.จังหวัดนครราชสีมา ที่มองว่าทุกฝ่ายถึงเวลาต้องจับมือกัน และเพื่อให้เกิดความยั่งยืนอาจต้องมีเวทีขนาดเล็กเชิญทุกฝ่ายมาเปิดใจพูดคุยกัน ซึ่งสามารถต่อยอดหลังเสร็จสิ้นแผนปรองดองที่เป็นเหมือนบันไดขั้นที่หนึ่ง เพราะความเชื่อที่ฝังรากลึกมานานหลายปีจำเป็นต้องใช้เวลาในการปรับความเข้าใจระหว่างกัน
นั้นเราคงพูดคุยกันในในการที่จะสร้างสร้างบ้านสร้างเมืองใหม่ เพราะถึงกลับมาเกิดความเข้าใจกันเนี่ย
ย้ายมาจริงแล้ว
คงอาจต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนหรือเป็นปี ผมว่าตรงนี้ต้องมีกระบวนการอย่างต่อเนื่อง
หัวหน้าคณะทำงานศูนย์ปรองดองกรมนภาคสอง บอกว่าภาพรวมการทำงานมีความก้าวหน้าเป็นระยะ อย่างน้อยก็สามารถลบภาพคนที่ไม่เคยมองหน้าให้มาพูดคุยกัน และจากนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการจัดทำรายละเอียดโดยมีแกนนำแต่ละฝ่ายเป็นสายผ่านเชื่อมโยงไปยังกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้เกิดความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว
บางพื้นที่แนวคิดของความไม่เข้าใจกันเนี่ยเริ่มมีเวทีกลาง ที่จะมาพบปะพูดคุยกัน เมื่อระดับหัวหน้าพูดคุยกันแล้วระดับล่างๆซึ่งเขาเห็นอยู่แล้วนะครับเขาก็พร้อมที่จะทำ
ความขัดแย้งที่ฝังรากลึกมานานคงไม่อาจแก้ไขได้ในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันนะครับการพูดคุยทำความเข้าใจและเวลาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาสิ่งเหล่านี้เพื่อเดินหน้าไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือแตกต่างได้แต่ต้องไม่แตกแยกครับสมนึกขำดีถ่ายภาพนิกรยิ้มสวัสดิ์ทีมข่าวการเมืองรายงาน